พี่น้อยที่เกี่ยวไปจากกันตอนแม่ที่เลขดังแม่น้อย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
แม่นอยู่เนาะ
สอง
แอดเดินทางว่า
แม่เนาะ
สองสามหานี่แม่
หาปู บัดดีพอดีแอดจะขอสัมผัสซึ่งเพิ่นเคย
เขาไปจากกันเนาะได้กี่เนาะ
โชคดีกัน
โอ้ดอกสองสามหาสามแปดล่างแม่ อันมองที่แม่เอามาวันมันผ่านงวดนี้ล่ะ503มันมาเป็น57
โอ้
เสียดายเนาะอัน
งวดนี้ได้ไปแม่ งวดนี้ได้ไป
ได้แล้วให้นั่งบอกนั่ง
ถามหวาน
ว่าไอ้
เอาไม่ได้แม่แม่สัมผัสเอาไม่นะจ๊ะ ให้
ที่ขอสัมภาษณ์แม่ได้บาท
ขอสัมผัสแม่
เด็กได้นี่ก็เขาดีเด้
ครับพี่น้อง ท่านผู้ชมมาบาทนี้ว่า
มาแต่ว่าฤทธิ์มันนี้เด้
เล ขของคุณแม่มีที่ไปที่มานะพี่น้องเนาะ
มีแต่ไปที่มาแต่ว่าหัวมันดอก38กับอันหนึ่งกับ238น่ะแล้วได้แปรหลักไม่เป็นป่าได้ 70,000เด้
ซึ่ง ครับผม ว่า
ไม่ป่าได้ 70,000งวดน่ะ
อืม ได้ 70,000
มา งวดนี้เพิ่นว่าให้ซื้อ476กับเด็กล่างให้89ตัวเดียว
ครับผม
นี่ไม่ป่าเขียนไว้ล่ะไม่ป่าสิซื้อให้เมียนี่ แต่ว่าเจ้าหนึ่งเขาให้อัน639ให้ซื้อได้ 39กับ36นี่ไม่ป่าเขียนไว้ล่ะ
ครับผม อืม ครับผม
นี่ไม่ป่าเขียนไว้ล่ะ
ตัวเน้นตัวใดคุณแม่จัดหนักกัน
นี่เด้ไม่ป่าว่าสิจัดตัวนี้เด้
ครับผม
ไม่ป่าว่าสิจัด39กับ36นี่เด้งวดนี้
โอ้39 กับ 36
เขียนไว้แล้วนี่เด้เขียนไว้แล้วนี่
ครับผม
ออกไปนี่จะซื้อน้ำหลานเลยอย่ามันเต็ม
โอ้ครับผม
นี่สิซื้อเลยนี่เห็นบ่แม่เขียนไปแล้วไม่เป๊ะที่เรียกว่าหลายดอก
งวดที่แล้วแม่ก็ได้อยู่บ่แม่
ได้บนล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นน่ะ
มัน ได้บนล่างแต่ว่าแม่บ่เอาแม่มาตั้งเครื่องคาแม่เลยบ่เอา
อืม
เขาส่งมาให้แม่ล่ะ
ครับผม
วันนี้เขาส่งมาเมื่อคืนนี้ได้นี่เขาว่ายายท้องไปซื้อเรือเลขมาแล้วว่าซั่นเขาอันไม่เท่าแล้วเป็นผู้อัน ขายเลข
ครับผม
อันนั้นได้แปรล้านหั่นล่ะ แม่อีแม่ได้70,000ได้งวดน่ะ
อืม งวดนั้นติ
งวดออก 2 3 5เลขล่างออก38นี่
ครับผม
แม่ได้บนล่างงวดน่ะเต้นบ่ทันน่ะ
ว้าโอ้ดีใจเนาะ
ดีใจผู้ว่าหนู
เมื่อไผสิบ่ดีใจร้อนว่าถูกหลายปานนั้นเนาะ
วันนี้หมู่ข่อยได้130,000
ว่าโอ
ข่อยซื้อหน่อยก็มันว่าข่อยว่า200คูณ100ข่อยบ่คาข่อยละเอา30คูณ30
้
บาทเลข3ตัว
ครับผม
หลวงข่อยยังว่าเสี่ยวข่อยมันได้130,000
อืม ครับผม
เสี่ยวข่อย งวดนี้แกมาบ่ซื้อเด้อ
ครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านเบิ่งก่อนครับพี่น้อง้
แกมาบ่ซื้อเด อ
นี่ครับท่านผู้ชม
ออกไปนี่ก็สิซื้อเลยแหละนี่มันเต็ม
อ่า นี่ครับท่านผู้ชมว่างวดประจำวันที่1มีนาคม มี76
เขียน 6กับ 89ล่างตัวเดียว 89
มี 76 ครับ 76
ตาเขียนไว้แล้ว
476เลข3ตัวเป็น476บ่แม่
จ้าเลข3ตัว
โอ้ครับผม
แม่เสาลอยคนลอยเด้อ
ล่าง ล่าง89เม็ดเดียวล่าง89เม็ดเดียวบ่ อืมครับผม
มัน เลขเล่าทั้งบ่เขาล่างเขาบนมีผาดงวดมือหนึ่งหั่น
เลข3ตัว639นี่มาจากไหนนี่แม่
639ก็มีเจ้าหนึ่งมาอีกมันมีสองเจ้าเขาส่งมาให้แม่
มีอีกโอ้มีสองเจ้าที่เอามาให้แม่นะ
บ่เขาเจ้าหนึ่งกับเขาเจ้าหนึ่ง
639 กับ
มาแต่ว่าฤทธิ์ผลเลข
39 65 36
แม่เขียนไว้แล้ว
ครับผม
แม่ไม่ลืม
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนไหมครับพี่น้อง เห็นชัดเจนไหม
บ่ค่อยตั้งซัวอยู่ดอกเลขออก235นะ
ครับผม
ข่อยให้ปู่เหลียวเบิ่ง
เดี๋ยวผมจะเอาสมุดมาเขียนนะเอา
ก็สมมุติไม่เขียนไป
ครับผม
สมมุติไม่เขียนนะไอ้ป้านี่ไอ้ป้าเอาไว้ป้าสิซื้อตัวลอยคูณร้อยนี่นี่
ครับผม
476นี่กับ639ป้าสิซื้อร้อยคูณร้อยมาเด้อ
เลขที่ไปที่มาที่แม่
มีป้าบ่ได้เฮ็ดเอาได้ มีที่ไปที่มาอยู่ได้ป้าบ่ได้เฮ็ดเอาได้ป้ามาสิเฮ็ดเป็นป้าเฮ็ดบ่เป็น
เสียดายเนาะแม่เนาะโอ้ยบ่พอ
นั่งล่ะ บ่น้อย กูชูนให้ปู่อยู่เด้กูให้ปู่เบิ่งแล้วกูเขียน235เฮ้ยมันบ่มีทิ่มไว้ออกพุ่นน้อยๆกูไปเก็บขึ้นมาไงอีพ่อบ่มีจังได๋ลูกฝันดีอยู่ฝันมาแม่ฝันมามันได้กี่ซ้อนหลายนะบ่มีบ่มีหนูบ่ถือบ่ถือเลขมึงว่าซั่นมันถือเลขกูว่าซั่นเลขอีพ่อ17เนาะแต่บ่เข้างวดน่ะ
เสียดายเนาะลูกก็มัวแต่พ้อปู่ไปปู่ไปสว่างก็สิพ้อปู่นะ
เอ้า อีนางเฮาบ่ได้พ้อกันแต่กี้มึงกันพ้อกูว่าแต่มึงงวดออก235น่ะ
แม่นจ้ะ
235ก็เลขล่าง38นั่นเขาประกันไม่ซื้อไว้บัดนี้เขาว่าโอ้ยแม่ตู้หนูเราฉลาดเราซื้อก่อนหมู่แม่ก็ได้เต็มบัดแม่ก็ได้อัน70,000นั่นเด้อ้ายเราบ่มัก
เสียดายเนาะ
แม่ได้70,000หมู่แม่ได้130,000น้อยบัดเราบอกแม่ว่าให้เน้น89กับ36วันนี้เด็กสามตัวแม่มาเสา200หรือเอาร้อยยังว่า476นี่
476
แม่ว่าเสา200คูณ200บ่ได้แสนเนาะ
ล่าง 89 เม็ดเดียว
ซื้อหน่อยแล้วมันได้หน่อย
แม่ว่าจัง
แล้วก็
เดียวมันเอาโลด
แล้วก็มีที่ไปที่มามีอีกที่
คืนเลยเขาก็ต้องไปซื้อตัวอื่น
แม่ซื้อแต่ของเขานี่เด้
ค่ะ
เขาไว้ได้ต้องก็บอกเจ้าหลายเที่ยแล้วซื้อเลขเจ้าจะไปซื้อผู้อื่นเว้าแต่ได้บ่ต้องแล่นนำเขาซื้อเลขอีแม่นี่พอเลยแล้วว่ะเราโทรมาหายแม่งวดมื้อนึงอะเลขออกกูบอกว่าให้มึงซื้อแต่อัน9 7 9 7มึงก็ไปซื้ออีหยังตัวอื่นเอาบ่มักเนาะบ่มักกับแม่เอามาก็ต้องซื้อแล้วว่าเราหายแม่ซั่น
เออ
ไม่ต้อง
วันนี้เพิ่นก็เลยเน้นให้เลย
เพิ่นได้เน้นมาให้เมื่อคืนนี่เฮ้ยแม่ข่อยง่วงนอนบ่ง่วงง่วงมึงต้องจดไว้ก่อนกูบ่เสียกูยากแล้วว่าเราส่งมาให้ก่อนงวดเลขออกปั๊บแล้วจะให้ปั๊บเลยนะ
ถ้าว่าเลขล่างตัวเดียวเนาะแม่เนาะเลขล่าง
แม่เขียนไว้เลยเด้
ครับผม
ออกไปนี่จะซื้อน้ำหลานเด้นี่หลานเขาขายเลขหลานขายเลข
คุณแม่มักตัว 36 63 นี่ติ
ไอ้ป้ามัก 63 89ป้าบ่มักปานใดแต่ว่าเราก็ว่าให้เน้นซื้อแต่ว่าแม่บ่มักตัวไตพี่เด้
ครับผม 89 ให้เน้นตัวนี้ที่ล่าง
อืม
มันอาจจะมาได้ที่แม่ 889 นี่ เพราะว่าไอ้บนนี่มาส่วนมากสิมางวดนี้มา 8
เลขเล่า
ครับผม
เลขเล่านี่มันจะเป็นตาราง
โอ้ ครับผม
เลขยายนี่เห็นบ่ 38 น่ะ
โอ้ ส่วนมากสิมาล่างหลายแม่นบ่
มันจะมาล่างหลายเห็นบ่แล้วว่า 23แล้วว่า 2 2 2 3 5แม่นบ่
ครับผม
มึงซื้อบนอย่างเดียวเลยแล้วว่าแม่ก็ไปซื้อบนเอา 30 คูณ 30 บาท
อืม
หลานสาวว่าปืนแม่ตู้หนูติดเลขสามตัวสูงเป็นตัวลมแม่ตู้หนูว่าซั่น หลานถามได้ล่ะเมื่อก่อนนี่ อันเลขมาเฝ้าซื้อไว้เด้อจันอันมาแล้วข้อยบ่เจ้าบ่ได้นำหมู่นะแม่สิซื้อแล้วออกไปดิ
ครับผม
แม่มันอั้น
แม่มันอั้น
อั้นมันได้ยากซื้อหัวปีหลานให้เต็ม หลานเขาขายเลขหลานสองคนมันน่ะขายเลข
จนมาก็จะเปิดขายวันที่เท่าไหร่แม่
แม่นหลานแม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ขายแล้ว
ขายแล้ว
ครับผม
แม่มาดิจองลอตเตอรี่ได้ล่ะ479นำอยู่เจ้าสองใบ
479
โตบอกเขาเลยเด้
โอ้ลอตเตอรี่479
แม่สิซื้อลอตเตอรี่นำ
479
แม่สิซื้อลอตเตอรี่นำสี่โอ้476จ้ะเนาะ
น่ะ
โอ้ย
เออนี่476นี่เออแม่
แม่สิซื้ออันลอตเตอรี่เว้าแล้วก็สับสนนี่แม่สิซื้อลอตเตอรี่ได้อนี่
ครับผม
476ก็ได้
เออ476นี่แม่บอกเขาแล้วว่าอย่างละสองใบ
ครับผม
เขาก็สิซื้อ639อีกสองใบ
ครับผม
ถือเด้อหัวหน้าเขาจังพอกัน
ครับผม โอ้วันหน้าจะได้มาปังๆกันอยู่นี่นี่
สมมุติอัน
ครับผม
อันนั้นหน้าตัว
ครับผมบ่
โอ้
เอานี่นะครับพี่น้องท่านผู้ชม
สาธุขอนะแม่พอเอาเห็นหน้าพอเอา
ครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชม ซึ่ง
แม่นอีหยัง
เลขแม่ทองให้มาแล้วพี่น้อง 76 476 ล่างก็ 89นี่พี่น้องท่านผู้ชมกับมีอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเนาะกับ639 39 96 69 6336พี่น้องแต่ตัวที่คุณแม่มักที่สุดก็คือ 6336 แต่ลอตเตอรี่นี่เพิ่นจะไปซื้อสามตัวอาจจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1หรือถึงวันที่ 5พี่น้องเนาะคือ 476นี่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
งวดนั้นน่าหน่อยเพิ่นว่า เราได้ 2 ล้านเราเงินหลายเนาะ
ครับผม
แม่บอกว่าให้ซื้อตัวเดียว 235มึงไปซื้ออีหยังมาลำจะด่าแม่ว่าซั่น เราด่าแม่
ว่า 2 ล้านเนาะเนี่ย
เราขายเลขเราลงเอาเนาะเราซื้อตัวเดียวเราว่าแม่บอกว่าให้ซื้อ235มึงไปซื้ออีหยังตัวอื่นเราว่า
ครับผม
แม่บ่เชื่อเราเราก็ด่าแม่ว่าซั่นผู้แม่ให้ผู้เดียวเบิ่งผู้เดียวมาเอ้ยบ่ถืกเพิ่นน่ะ
ผู้เลี้ยงบ่เอาเนาะ
ผู้เดียวมาบ่ถืกบ่ถืกเลยมึงเลขมันสิออกเลขกูไป17เลขอีพ่อบ่เข้า17เลขของแม่กับพ่อพุดแล้วเอ้ยติดเลขสามตัวติดเลขสามตัวดีใจแย่งนะบ่เคยถึงเนาะ
ครับผม
บัดนี้งวดรุ่นมาแม่ก็มาถึงตัวอีกได้หน่อยกูลืมมองฟังก็มาถึง1 5ก็มาถึง951อะเด้ 19,000บัดนี้ก็เอาร้อยคูณร้อยหนึ่งอันหาอัน159น่ะมันมาตัวตรง
งวดหันมาอยู่159หันกูบ่อยู่
แม่ไปซื้อหนึ่ง
มา
นั่งแม่ไปซื้อ195หลานสาวว่าอั่นมันซื้อหลายแล้วอะล่ะว่าซั่น
เพราะผู้เที่ยมากก็ถามเอาเลขแม่เพิ่นนั่นล่ะ
มันมีที่มาอยู่เด้อ
ครับผม
เขามีที่มาของเขา
ครับผมโอ้ขอให้ปังๆครับคุณแม่เนาะโอ้ขอบุญขอบคุณคุณแม่หลายที่ให้แนวทางกันพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆครับผม ครับ สวัสดีครับผม
มีแนวว่าสิแต่งแนวกินให้มันมีสนั้นอีแม่
มาอีกก็แม่
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่คือคุณแม่ทองเพิ่นให้มาเรียบร้อยพี่น้อง ซึ่งเคยโชคดีกันมาได้เจอแต่ละใจพี่น้องบัดนี้แอดกันมาพอพอดีเอาพี่น้องแอดจะขึ้นให้เป็นดูอีกครั้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะขึ้นให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายว่าคุณแม่ทองให้มาตัวไหนบ้างนะพี่น้องเนาะ 79 76 ไม่ใช่ ไม่ 79 พี่น้อง 76 476 ล่างก็ 89 พี่น้องนี่ครับผม แล้วอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเพิ่นให้มา งวดเจ้านี้ก็ปังๆ คือกันพี่น้อง 639 39 63 36 พี่น้อง ตัวเน้นที่สุดก็คือ 63 36 พี่น้อง 93 96 69 พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไปพี่น้อง ท่านผู้ชมออกไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปปังๆ กัน ร่ำๆ รวยๆ กัน ถ้าคลิปนั้นที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพารวยและบ้านสวนพารวยครับพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องนะ ทางช่องได้มาเป็นสะพานบุญและเป็นแนวทางให้เท่านั้นพี่น้อง มาหาแนวทางให้เท่านั้นพี่น้อง ก็เอาไปจัดกัน ถ้าถูกใจก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านไปสำหรับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชมโชคดีมีความสุข ร่ำรวยกันทั่วหน้า สวัสดีครับผม